สวัสดีครับ แคนครับ อติรุธกิติพัฒนาครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีฮะ ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ได้เดอะสตาร์หมายเลข สี่ ครับผม
จะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง
เหตุผลที่มาสมัครเดอะสตาร์นะครับ อันที่จริงอยากจะเข้ามาสมัครตั้งแต่ปีที่ ห้า แล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นอยู่ที่สุโขทัย แล้วก็การจะเดินทางมันเนี่ยมันลำบากอยู่มัธยมไงฮะ แล้วก็เลยเริ่มสมัครปีที่ หก ก็เลยสมัคร หก เจ็ด แปด ก็เลยเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราอยากทำมาตลอดอะไรเงี้ยฮะ ก็เพิ่งเพิ่งได้ปีที่ แปด นั่นแหละครับ สมัครมา สาม ปีแล้วฮะ ก่อนมาประกวดเนี่ยผมก็ คือที่จริงตอนแรกเนี่ยตอนปี เจ็ด เราก็เหมือนกับว่าเสี่ยงๆมาก่อนฮะ แต่ว่าพอปี เจ็ด มาได้เข้าไปถึงประมาณรอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายเงี้ย หลังจากนั้นเราก็เลยมีการเตรียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออกกำลังกายแล้วก็ แบบว่าเรียนร้องเพลงเพิ่มด้วยฮะ แล้วก็มาปี แปด ครับ คือแนวเพลงที่ชอบก็คือจะเป็นเพลงที่ สบายๆฮะ ผมไม่รู้มันเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไร แต่ว่ามันแบบฟังแล้วสบายๆ คิดว่าเวลาเวลาคนเราฟังเพลงน่าจะแบบว่าต้องการอะไรที่มันจะผ่อนคลายฮะ ก็น่าจะฟังชอบฟังเพลงสบายๆ ไอดอลเดอะสตาร์นะฮะที่ชอบมี สอง คนนะฮะ คนแรกพี่บี้เดอะสตาร์ครับ เพราะว่าเราชอบดูทุกอย่างที่เขาเล่นเลยไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่า หรือว่าคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าไอ้พวก เอ็ม วี อะไรต่างๆ เวลาดูแล้วมันอยากจะดูแบบว่าอยากจะดูซ้ำสองรอบอะไรอย่างเงี้ย อีกคนนึงก็คือเป็น กันกันเดอะสตาร์ปีที่ หก ชอบเพราะว่าดูแบบ คือไปดูละครเวทีด้วยอะไรเงี้ยฮะ ดูเขาเก่งดีครับชอบ ผมที่คิดว่าติดหนึ่งในแปดของเดอะสตาร์ได้ก็เพราะว่าเป็นเพราะจากปีแล้วเรามาถึงรอบ ยี่สิบ คนด้วยไงฮะ แล้วก็ เขาจะดูเหมือนว่าพัฒนาการมากขึ้นกว่าปีแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่เราพยายามเหมือนพัฒนาตัวเองให้มันแตกต่างจากปีที่แล้วอะไรเงี้ยให้มันได้ ก็น่าจะเป็นตรงนี้ที่เขาเอาเข้ามาครับ คาดหวังกับการประกวดมากแค่ไหนในรอบรอบแปดคนนี้ใช่ไหมฮะ ที่จริงเป็นสิ่งที่เราก็อยากจะอยู่กับมันนานๆเหมือนกันเวลาเรา เพราะว่ากว่าจะได้มามันก็ลำบากเหมือนกัน ที่จริงก็ก็อยากจะอยู่กับมันนานๆ แต่ก็ไม่รู้ว่า เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับที่เราจะทำได้มากแค่ไหนด้วยฮะ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะโหวตกับเรามากแค่ไหนด้วย ก็ อยากอยู่นานๆที่สุดแล้วกัน <laughs> ครับผม เวทีเดอะสตาร์ที่คิดว่าได้จากเวทีเดอะสตาร์นะครับ ตั้งแต่ปีแล้วแล้วฮะได้เพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ที่ชอบทางด้านการร้องเพลงเหมือนกัน เหมือนกับว่าอย่างเราอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยฮะ เราก็รู้จักเฉพาะพวกที่ร้องเพลงในเชียงใหม่อาจจะเป็นชมรมกลางหรือว่าอาจจะเป็นที่อื่น แต่ว่าอันนี้เราได้รู้จักทั่วประเทศ ถึงแม้ว่าปีแล้วจะไม่ได้ แต่ว่าหลังจากนั้นเหมือนกับว่ารู้ตัวเองว่ายังด้อยมากแค่ไหนอะไรเงี้ยฮะ ก็แบบว่าทำให้เราพัฒนาตัวอยู่เสมอครับ ก็อยากจะฝากถึงประชาชนชาวไทยทุกคนนะฮะที่ชอบรายการ The Star นะครับ ยังไงปีนี้ The Star ปีที่ แปด แล้วนะฮะ ก็ช่วยกันติดตามแล้วก็ช่วยโหวตกันด้วยนะครับสำหรับแคนก็หมายเลขสี่ครับผม ถ้าเกิดชอบพวกเรายังไงก็เข้ามาดูรายการนะครับ แล้วก็โหวตกันได้ สามารถติดตามพวกเรานะครับได้ที่ the star dot gmember dot com นะครับผม ขอบคุณครับ